อุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ไทยยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่งแต่ท้าทายจากสงครามราคาและเทคโนโลยีที่รุนแรงกำลังเกิดขึ้น นายชับมน จันทรพงษ์พันธ์นายกสมาคมอุตสาหกรรม TPV เผยว่าสหรัฐมองไทยเป็นทางผ่าน transshipment ของแผงโซลาร์เซลล์จากจีนเพื่อหลีกเลี่ยงภาษี Anti-Dumping แต่ผลกระทบต่อผู้ประกอบการไทย โดยตรงมีจำกัด เนื่องจากผู้ส่งออกส่วนใหญ่เป็นบริษัทจีนที่ตั้งฐานการผลิตในไทย ผู้ผลิตที่มีฐานในไทยได้ปรับตัวแล้ว โดยขยายตลาดส่งออกไปยังประเทศอื่น และบางรายลงทุนสร้างฐานการผลิตในสหรัฐ แต่ทำไมบริษัทบางกอกโซล่าถึงปิดกิจการ นายชับมนชี้แจงว่าไม่เกี่ยวข้องกับนโยบายภาษีสหรัฐแต่เป็นการปรับรูปแบบธุรกิจ และปิดโรงงานที่ใช้เทคโนโลยีเก่า ซึ่งหยุดผลิตไปแล้วเกือบ 10 ปีในขณะที่ Bangkok Solar Power BSP ยังคงดำเนินกิจการและมีความมั่นคงทางการเงินสูง ธุรกิจโซลาร์เซลล์ในประเทศไทยยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ทั้งจากความต้องการของภาคเอกชน ที่มุ่งลดต้นทุนพลังงาน และรับกระแส ESG รวมถึงภาคครัวเรือนที่หันมาสนใจพลังงานสะอาดมากขึ้นอย่างไรก็ตามตลาด ยังเผชิญความท้าทายจากสงครามราคาและเทคโนโลยีที่รุนแรง โดยเฉพาะการแข่งขันจากผู้ผลิตจีน ที่เป็นฐานการผลิตหลักของโลกรวมถึง ความไม่แน่นอนจากนโยบายภาษีของสหรัฐอเมริกา คุณคิดว่าธุรกิจโซลาร์เซลล์ไทยจะรอดจากสงครามราคาและเทคโนโลยีหรือไม่ มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ